ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาผัดเอ่อ เนื้อเก้งครับผมผัดเผ็ดเนื้อเก้งครับเครื่องปรุงก็จะมีนี่ครับเนื้อเก้งครับ เนื้อเก้งประมาณสี่ขีดครับหั่นแล้ว อันนี้กระชายซอยครับโหระพาครับผม อันนี้ก็จะเป็น พริกเป็นเม็ดๆหรือที่เรียกว่าลูกโดดครับแล้วก็ พริกไทยอ่อนใบมะกรูดครับ ผงชูรส น้ำมัน แล้วก็ น้ำมันน้ำมันหอย น้ำปลาครับผม แล้วก็เครื่องปรุงก็อันนี้ครับเป็นน้ำพริกแกงน้ำพริกพะแนงครับผม ก็เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยครับผมคุณผู้ชม น้ำพริกน้ำพริกพะแนงผมซื้อมาสองขีดนะแต่คงใช้ไม่หมดหรอกคงจะใช้ประมาณขีดกว่าๆละ อ่าครับผมก็เริ่มกันเลยครับ เราก็ขั้นแรกก็เปิดเตาก่อนครับคุณผู้ชม เปิดกระทะเปิดกระทะ แอบเปิดยากจัง เดี๋ยวนะ ครับผม เปิดกระทะไหลน้ำมันครับ ไปเลย น้ำมันครับ น้ำมันประมาณสักเอ่อสามช้อนโต๊ะโดยประมาณครับ ตอนนี้เราก็รอน้ำมันร้อนค่อยใส่เอ่อพริกแกงครับสักครู่ครับ ครับผมตอนนี้ก็น้ำมันก็เริ่มเริ่มจะร้อนนิดๆอ่ะเราก็ใส่พริกแกงพริกพะแนงไปเลยครับผม ไม่ต้องให้ร้อนมากครับร้อนมากเดี๋ยวไหม้ถ้าน้ำพริกไหม้แล้วจะเสียรสชาติครับ อ่านี่เห็นไหมฮะ นี่ก็เริ่มแล้วฮะ นี่ก็เริ่มใช้ได้แล้วครับคุณผู้ชม เราก็เราก็ผัดผัดผัดให้น้ำให้น้ำพริกมันหอมเนี่ย น้ำพริกพะแนงมันจะหอมครับคุณผู้ชมแล้วแต่คุณผู้ชมชอบนะฮะถ้าคุณไม่ชอบคุณผู้ชมไม่ชอบน้ำพริกแกงก็จะใช้เป็นน้ำพริก น้ำพริกแกงเผ็ดน้ำพริกผัดเผ็ดอะไรก็ได้ครับผม นี่ครับ แต่ผมชอบหอมมากๆก็ใช้เป็นน้ำพริกพะแนงครับ มันก็จะหอมดีครับผม อืมต้องใส่น้ำไปนิดนึงครับคุณผู้ชม อืม ไม่ต้องเร่งไฟแรงนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆครับ นี่ผมใช้กระทะไฟฟ้าผมมันจะมีโลกับไฮผมปรับที่โลนะครับผม น้ำพริกแกงเราก็จะหอมแล้วฮะ เริ่มหอมกรุ่นมาแล้วครับ เราก็ต้องเติมน้ำอีกหน่อยคุณผู้ชม เดี๋ยวมันไหม้ฮะ พอผมดูท่าทีแล้ว อ่า มันแห้งครับ ไม่ต้องเติมน้ำเยอะนะฮะ ค่อยๆเติมทีละนิดทีละนิดครับผม เห็นว่ามันจะแห้งมันจะไหม้เราก็เติมครับ ผัดให้หอมเลยฮะ นะครับ ฉุนเลยครับคุณผู้ชม หอมมากๆเลยเนี่ย เดี๋ยวผมว่าน้ำพริกน้อยไปนิดนึงผมเติมอีกหน่อย ซื้อมาสองขีดใช้ไปประมาณ ขีดกว่าๆครับน้ำพริกครับผม ต้องเติมน้ำอีกนิดครับคุณผู้ชม ค่อยๆเติมทีละน้อยทีละน้อยครับ อย่าเติมเยอะนะครับเพราะเราไม่ได้แกงเราผัดเผ็ดนะฮะ ถ้าถ้าถ้าแกงแล้วก็ใส่เยอะได้ครับผมแต่นี้เราจะผัดเผ็ดเราไม่ได้แกงเผ็ดครับเราจะเป็นผัดเผ็ด ก็ผัดให้หอมอีกแป๊บนึงเดี๋ยวผมก็ผมก็จะใส่เนื้อเก้งลงไปผัด อืมตอนนี้น้ำพริกเรากำลังเดือดครับ ก็หอมมากเลยครับคุณผู้ชม อ่าตอนนี้เราจะใส่เนื้อเก้งลงไปแล้วครับผม โอ้ถึงเลยครับผม อ่าเอาลงไปผัดกับน้ำพริกครับเห็นไหมครับ อืม เราก็ พักไว้ให้มันสุกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยใส่พวกเครื่องปรุงครับปิดฝาอบก่อนครับผมคุณผู้ชม นี่ครับ เปิดฝาขึ้นมาก็หอมกรุ่นฮะ แต่ยังไม่ยังยังไม่สุกก็ผัดต่อไปครับคอยดูด้วยนะฮะถ้าน้ำมันแห้งก็ต้องเติมทีนิดนะฮะ นี่เมื่อกี้ผมก็แอบเติมน้ำไปหน่อยนะครับคุณผู้ชมเติมน้ำไปอีกนิดนึง พอผมไปเปิดดูแล้วมันมันแห้งไปหน่อยเราก็เติมไปนิดนึงฮะ การมันไหม้ครับ หอมหอมมากเลยน้ำพริกเขาหอมฮะ น้ำพริกพะแนงนี่ผมไม่ได้ทำเองหรอก ยุ่งยากเราก็ซื้อเอามาฮะ เลือกร้านที่มันอร่อยๆหน่อยครับผม แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบเผ็ดก็ใช้เป็นน้ำพริกแกงเผ็ดธรรมดาก็ได้ครับแต่ผมชอบเผ็ดด้วย อ่าตอนนี้ก็เริ่มหอมมากแล้วเดี๋ยวเราก็จะเริ่มปรุงเครื่องปรุง ครับผม นี่เราก็จะใส่น้ำปลาลงไปครับ กะกะเอาครับ น้ำปลาก็ไม่ต้องเยอะฮะเดี๋ยวเค็มเกินฮะคุณผู้ชม เราก็ใส่พอควรประมาณสัก สองช้อนโต๊ะ แล้วเราก็จะตามด้วยน้ำมันหอยครับ นี่ครับ น้ำมันหอย จริงๆมันหอยต้องเขย่าขวดนิดนึงนะ อืมผมไม่ได้เขย่า รีบ ครับผม ครับผมใส่น้ำมันหอยแล้ว เราก็ อะไรล่ะอันนี้ก็ คนครับ คนให้มันเข้ากันครับ ผมไม่อยากใช้ไฟแรง ไฟแรงแล้วเดี๋ยวมันจะเอ่อ มันจะไหม้ แค่นี้ก็พอครับลุมๆไปเรื่อยๆให้เครื่องน้ำพริกมันจะได้เข้าไปในเนื้อ เนื้อเก้งฮะ เดี๋ยวผมเราก็จะใส่ผงชูรส ครับผม แต่ถ้าคุณไม่ชอบคุณผู้ชมไม่ชอบผงชูรสจะใส่น้ำตาลนิดๆก็ได้นะน้ำตาลทรายลงไปนิดๆแต่พวกนี้ใส่หวานไม่ได้นะใส่หวานมากไม่ได้นะฮะ ไม่เข้ากันครับผม แต่ผมไม่ชอบน้ำตาลผมก็ใส่ผงชูรส ก็ใส่ไปประมาณสัก อุ้ยอุ้ยอุ้ยพอพอพอประมาณสักสองช้อนชาครับ เออตอนนี้ก็มันก็เริ่มจะสุกแล้วฮะ เนื้อเริ่มจะสุกแล้ว เราก็ใส่พวกที่นี่เลยคุณผู้ชม กระชายครับ นี่ครับกระชาย ใส่ไปเลยครับ มันช่วยดับพวกกลิ่น ได้ฮะ พวกนี้ ครับผม แล้วต่อไปก็ เป็นเอ่อลูกโดดครับ ใส่ไปเลยผมไม่มีพริกเม็ดใหญ่ ผมซื้อเข้ามาเป็นชุดๆเขาเออผมไม่มีพริกเม็ดเล็กฮะโทษทีฮะ ไม่มีพริกขี้หนูสวนเม็ดเล็กถ้ามีพริกขี้หนูสวนเม็ดเล็กใส่พริกขี้หนูสวนจะดีกว่าครับ อันนี้ผมซื้อเข้ามาเป็นชุดๆไง อืมเขาก็ให้มางี้อ่าพริกไทยครับตามด้วยพริกไทยลูกพริกไทยครับ นี่ครับ แต่นี่แหละครับคุณผู้ชม นี่เราก็เคี่ยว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 อย่างเดียวครับ โหระพาเอ่อใบมะกรูดยังไม่ใส่ เดี๋ยวสักพักค่อยใส่ครับ แล้วเราก็คนฮะ อ๋อเมื่อกี้ผมลืมอีกอย่างหนึ่งครับคุณผู้ชมมีมะเขือด้วยผมใส่มะเขือด้วยคุณผู้ชมถ้าไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้นะมะเขือกลมมะเขือพยา หรือผมไม่มีมะเขือพวงก็เลยใส่มะเขือพยาเพราะมะเขือพยามันจะหวานดีเหมือนกัน เดี๋ยวสักพักนะฮะ เราค่อยใส่มะเขือ ปิดอบไว้ก่อน ครับผม แล้วตอนนี้เราก็อืม เห็นทีว่าเราจะใส่มะเขือได้แล้วต้องเติมน้ำนิดนึงฮะก่อนใส่มะเขือ เพราะว่าถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมะเขือจะดำได้ ถ้าน้ำน้อยๆมะเขือจะดำได้นี่ก็น้ำเยอะเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมขนาดผมผมว่าผมจะใส่น้ำน้อยๆแล้วนะก็อดเยอะไม่ได้เพราะว่า กลัวมะเขือดำครับ แล้วเราก็ปิดฝาแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยใส่มะเขือให้มันเดือดแรงๆ ครับผม ตอนใส่มะเขือนี่เราอาจจะต้องปรับไฟขึ้นนะ อืมเดี๋ยวผมจะปรับเป็นไฟแรงเพราะจะใส่มะเขือแล้วครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราปรับเป็นไฟแรงแล้ว เอาละครับนี่ฮะนี่ฮะมะเขือพญาที่เราหั่นไว้ แต่ถ้าคุณผู้ชมจะชอบมะเขือพวงก็ใส่มะเขือพวงได้นะครับผมนี่นี่ผมปรับเป็นไฟแรงแล้วนะเมื่อกี้ผม ผม ผมปรับเป็นไฟแรงแล้ว เป็นไฮครับเพราะถ้าโลเดี๋ยวมะเขือดำ นะครับ แล้วเราก็คนคน ให้มะเขือมันพยายามให้มะเขือมันมันอยู่ข้างล่าง ครับมันก็อาจจะมีดำบ้างเล็กน้อยคุณผู้ชม ปิดฝาอบไว้เลยครับ ให้มะเขือสุกครับผม นี่ครับ ตอนนี้มะเขือเราก็ใกล้ละใกล้จะสุกเดี๋ยวเราก็จะใส่ใบมะกรูดครับผม นะฮะ เราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปครับผม นะฮะ มีพริกไทยอีกลงอีกนิดหน่อยครับ ไม่เป็นไร นี่ครับคุณผู้ชม มะเขือยังไม่สุกดีฮะใกล้แล้วแต่ยังไม่สุกดี อีกหน่อยนึง โหระพาเรายังใส่ไม่ได้นะฮะใส่เดี๋ยวจะแดงหมดครับ ปิดฝาอบไว้ก่อนครับคุณผู้ชม รอเขาสุกฮะ ผมจะพยายามบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆเท่าที่ผมทราบนะคุณผู้ชมนะว่าเอออะไรยังไงที่คุณผู้ชมสังเกตนะผมจะคอยบรรยายบอกว่าเออ น้ำพริกระวังมันไหม้เออให้เติมน้ำทีนิดทีนิดนี่คือก็เป็นเทคนิคนะฮะ เออเพราะว่าถ้าเราไม่เติมน้ำเลยมันก็จะไหม้ได้ก็ต้องค่อยๆเติมแต่อย่าเติมมากทีนิดนี่ก็เป็นเทคนิคหรือว่าไอ้มะเขือเนี่ยก็เป็นเทคนิคนะที่ว่าจะไม่ให้มะเขือดำเนี่ยเราต้องใช้ไฟแรงฮะไอ้ตอนแรกอ่ะเราใช้ไฟโลไม่ต้องใช้ไฟแรงครับ แต่พออีตอนเราจะเอามะเขือลงเราต้องปรับเป็นไฟแรงนี่ก็เป็นเทคนิคนะฮะ ไม่ให้มะเขือดำครับเนี่ยมะเขือสุกแล้วล่ะครับผมผมก็จะใส่ใบโหระพาแล้วคุณผู้ชมก็จะได้เรียบร้อยเป็นอันว่าจะได้เรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้เราก็หยิบใบโหระพาใส่ไปเลยครับผมโหระพาหนึ่งกรัมครับ นี่ครับ ถ้าบ้านคุณผู้ชมปลูกไว้ก็สบายเลยไม่ต้องไปซื้อให้เสียตังค์นี่ผมไปซื้อมา แม่ค้าจะขายผมกรัมละสิบบาทนะผมบอกเออเอาห้าบาทเท่านั้นนะครับ เพราะว่าโอ้มันจะเกินไปเปล่าโหระพากำนิดเดียวสิบบาทเขาก็เลยให้ผมมาสองต้นสองแขนงฮะ สองแขนงห้าบาท ก็ไม่ก็ไม่ได้น้อยกว่าสิบบาทเท่าไหร่หรอกผมก็ไม่รู้เขาจะขายภาษาอะไรเขา อ่า นี่ครับผม นี่ ดูครับ แล้วเราก็คนพยายามคนให้มันให้ใบโหระพามันอยู่ข้างล่างฮะมันจะได้สุกไม่งั้นมันจะดำฮะถ้าเกิดใบโหระพามันไม่สุกเนี่ยเวลาเราลงมาเนี่ยมันจะดำฮะโหระพาจะดำปีเลยฮะไม่น่ากินเลย เราต้องกดลงไปให้มันอยู่ข้างล่างครับ เนี่ยฮะอย่างเงี้ยฮะคุณผู้ชม เนี่ยก็สุกแล้วละ โหระพาสุกง่ายครับผม ก็เนี่ยเดี๋ยวเราก็ปิดไฟได้แล้วครับปิดฝาปิดไฟได้ ก็ถือว่าจบเรียบร้อยครับคุณผู้ชมอันนี้ผมก็จะปิดไฟแล้วล่ะ ครับผม อ่าตอนนี้ปิดไฟไปแล้วครับนะฮะ ดับแล้วครับแต่ให้มันอบไว้ก่อนครับคุณผู้ชม เวลาเราจะกินเราก็ตักใส่จานครับคุณผู้ชมนี่ครับน่ากินไหมครับคุณผู้ชม นี่ครับ ครับผม เรียบร้อยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับคุณผู้ชม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ